สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพบกับร้าน skydeli นะคะ อาหารคอนเซปต์บนเครื่องบินแต่ไม่ต้องบินก็ได้นะคะ อยู่ที่ BTS Sala Daeng นะคะ
ทางออก สาม และ ห้า นะคะ
ร้านอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวไปดูว่าอาหารเขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ร้าน skydeli นะคะ by Gourmet Primo นะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ของเครือบางกอกแอร์เวย์สนะคะ คอนเซปต์คืออาหารคุณภาพสูงบนเครื่องบินนะคะ โดยที่เราไม่ต้องบิน บริการแบบ Take away นะคะ แล้วก็ Delivery เท่านั้น ทำให้ความรู้สึกแบบการท่องเที่ยวที่เราบินไปกินอาหารบนเครื่องนะ อร่อยอร่อยแล้วก็มีความสุขนะคะ คือเราสามารถ take a journey ซื้อไปกินตรงไหนก็ได้นะคะ ซึ่งคุณภาพของอาหารบางกอกแอร์เวย์ทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าอร่อย
เป็นสลัดอกไก่รมควัน
อ่
แน่นอนค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นสลัดผลไม้ค่ะหนึ่งเป็นสลัดแล้วก็ขนมหวานสามารถเลือกได้อย่างละหนึ่งค่ะ
า อืม อ๋อ เซตละเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง combo
เซตร้านตอนนี้จะถ้ามีโปรโมชั่นก็ราคาจะเริ่มต้นที่ร้อยยี่สิบเท่านั้นค่ะ
อ๋อ เริ่มต้นร้อยยี่สิบโอเค
ใช่ค่ะ
คือสามารถซื้อแยกเมนูได้นะคะ จานหลักเริ่มต้น แปดสิบเก้า บาท แต่แนะนำเป็นเซ็ต combo นะคะ คุ้มกว่านะคะ อันนี้เราก็พร้อมจะเปิดกล่องรับความอร่อย take a journey ไปทุกที่แล้วค่ะ หนึ่ง combo set นะคะ เราสามารถเลือกจานหลักได้ หนึ่ง รายการ ของหวาน หนึ่ง รายการ สลัด หนึ่ง รายการ และเครื่องดื่ม หนึ่ง รายการแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ ข้าวผัดต้มยำไก่นะคะ เป็นเมนูที่ร้านบอกว่าขายดี กลมกล่อม ลองข้าวแกงกะหรี่หมูทอดก่อน อืม เข้มข้นมาก กลิ่นดี อ๋อ ต้องคลุกข้าวค่ะ เข้มจริง มีกลิ่น ขึ้นขึ้นแกงกะหรี่นิดแต่ว่าไม่เผ็ด อร่อย ข้าวแกงกะหรี่อร่อยมาก ชอบ นี่ชอบสลัด สลัดส้มตำ โรมันม่วงจ้า นี่ นุ่มอ่ะ คิดถึงญี่ปุ่นเลย อันนี้ด้วยน้ำกระเจี๊ยบนะคะ อืม เปรี้ยวสดชื่น ก็อย่าลืมไปลองกันนะคะ skydeli นะคะ เมนูนะจ๊ะ หน้าร้านก็จะมีบอกเข้าไปที่เพจของเขาก็ได้ ที่สำคัญ อย่าเข้าใจผิดว่าอยู่ บี ที เอส อยู่ที่ถนนนะ อยู่บนสถานี ตรงที่เป็นทางออกที่เป็นสกายวอล์กนั่นแหละที่มีแบบร้านขายของนั่นแหละนะ ตรงทางออกสามกับห้านะคะ ก็คือตรง เอ่อเซ็นทรัลสีลมนั่นแหละออกไปแล้วก็จะเจอเลย